ครับก่อนที่จะไปถึงช่วง Inside Round Up นะครับมาติดตามข่าวของหนุ่มคนนี้กันก่อนดีกว่าครับกับพระเอกสุดหล่ออย่าง Ban affleck ครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาออกมายอมรับนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยโกงไพ่ในบ่อนคาสิโนครับ ลง ก่อนหน้าพระเอกชื่อดังครับ Ban affleck เคยตกเป็นข่าวฉาวครึกโครมในเรื่องติดการพนันครับแถมยังโกงไพ่ Blackjack ด้วยเทคนิคนับไพ่จนโดนไล่ออกจากคาสิโนมาแล้วครับแต่เรื่องราวทั้งหมดนั้นไม่มีใครรู้ความจริงเท่ากับตัวเขาเองเมื่อได้มีโอกาสดีครับ Ban affleck เลยถือโอกาสเผยความจริงให้รู้กันในนิตยสาร Details โดยเขายอมรับนะครับว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นความจริงโดยเบนนะครับเล่าว่าเขานั้นฝึกเล่นไพ่ Blackjack มาได้ระยะหนึ่งจนชำนาญครับแต่พอเขาเล่นเก่งแล้วทางคาสิโนก็ไม่ให้เขาเล่นต่อซึ่งเขาบอกว่าการจะเล่นให้เก่งและชนะเกมนั้นก็คือต้องไม่ทำตามกฎที่คาสิโนวางไว้ครับซึ่งเบนยังบอกอีกครับว่าเขาเนี่ยไม่ชอบการพนันอย่างอื่นเขาฝึกเล่นแต่ไพ่ Blackjack เพียงอย่างเดียวและเมื่อเขาเก่งขึ้นครับเขาก็มาถึงจุดที่เขาเนี่ยอยากหาอะไรแปลกใหม่ลองทำแม้ว่ามันจะผิดกฎไปบ้างก็ตามครับซึ่งนั่นนะฮะก็คือเทคนิคการนับไพ่เขานะครับนำมาใช้จนชนะกวาดเงินในคาสิโนไปได้อย่างมากมายและข่าวที่ว่าคาสิโนนั้นเนี่ยสั่งห้ามไม่ให้เขาเล่น Blackjack อีกต่อไปก็เป็นความจริงครับแต่ว่าข่าวที่บอกว่าเขาเนี่ยโดนไล่ออกจากคาสิโนนั้นเนี่ยเป็นข่าวที่สื่อใส่สีตีความเข้าไปเองครับ Ban affleck ครับเผยอย่างภูมิใจนะครับว่าเขาเนี่ยถ้าเขาโดนโยนออกจากคาสิโนอย่างที่เป็นข่าวก็คงจะเจ๋งดีแต่พนักงานคาสิโนเนี่ยเดินเข้ามาพูดกับเขาเรียบๆนะครับว่าพวกเราเนี่ยให้คุณเล่น Blackjack ไม่ได้อีกต่อไปแต่ว่าพวกเรายังคงมีเกมอีกมากมายให้คุณเล่นเช่นโป๊กเกอร์จีนซึ่งนั่นทำเท่ากับเขานะฮะว่าเป็นการไล่เขาทางอ้อมเพราะเขาเนี่ยเล่นการพนันอย่างอื่นไม่เป็นเลยครับ
150 speaking parts. It was very, very overwhelming in that way. But I thought if I'm going to challenge myself,
นี่นะเรียกว่าฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเลยหนุ่มคนนี้
ใช่แล้ว แต่ว่าถึงยังไงการพนันก็เป็นสิ่งไม่ดีอยู่ดีนะคะคุณผู้ชมทุกคน
ใช่แล้วครับ